ใจ
ตัวเองตกใจหมด
โอ้ยขวัญเอ้ยขวัญมา
นี่แน่
แล้วนี่ตัวเองทำอะไรอยู่เหรอ
ทำแซนด์วิชทูน่าของโปรดตัวเองอยู่ไง ดูเป็นไงน่ากินไหม
หืม หอมหอม
ก็ต้องหอมสิสูตรเขาหอมอร่อยอยู่แล้ว
เปล่าเขาหมายถึงตัวเองน่ะ หอมหอม
หืมไม่ต้องเลย ไม่เอาแล้วทำต่อดีกว่า นี่
เออตัวเอง เขาว่าจะถามอยู่พอดี ตัวเองมีแฝดด้วยเหรอ
ใช่เนี่ยแฝดน้องส่วนเขาว่าแฝดพี่
อืม แล้วน้องตัวเองชื่ออะไรเหรอ
ชื่อฝน แต่เราก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วแหละหลายปีแล้ว
อ๋อ
ตัวเองมีอะไรปะเนี่ย
ไม่มีอะไรเขาแค่อยากรู้เฉยๆมามาทำต่อดีกว่าเดี๋ยวเขาช่วย
อืม เออตัวเอง วันเนี้ยเขามีเซอร์ไพรส์ให้ตัวเองด้วยนะ
หืม เซอร์ไพรส์
อืม
ฟ้า ฟ้า ฟ้าไปไหน อยู่นี่นี่เอง ทำไมเปลี่ยนชุดไวจัง
เอ้าตัวเอง นี่ไงน้องสาวฝาแฝดของเขา ฝน นี่พี่วอแฟนพี่เอง ฝน มีอะไรหรือเปล่า อ๋อ ไม่มีอะไรหรอกพี่ฟ้า พอดีฝนไม่ค่อยชินกับคนแปลกหน้า ฝนไม่รู้ว่าวันนี้พี่ฟ้ามีแขก แต่แกอยู่นี่ทำตัวตามสบายได้เลยนะ ไม่ต้องคิดมาก ถ้าแกเป็นอะไรก็บอกพี่ได้เลยนะ แกท้องมาแปดเดือนแล้ว พี่เป็นห่วง ค่ะพี่ฟ้า ฝนจะระวังค่ะ เออตัวเอง เมื่อกี้เรียกเขาเหรอ มีอะไรหรือเปล่า
อ๋อ เออคือเมื่อกี้เขาหาของไม่เจอน่ะก็เลยจะถาม
หืม ตลอดเลยตัวเองเนี่ย ไปไปไปเดี๋ยวเขาหาให้
ฝน ทำอะไรอยู่เหรอ
พี่วอเข้ามาได้ยังไง
คือ
พี่จะทำอะไรอ่ะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็เข้ามาเห็นหรอก
เปล่าพี่ไม่ได้จะทำอะไรพี่แค่เป็นห่วง เดี๋ยวก่อนฝน พี่อยากคุยด้วยคุยกับพี่ก่อนนะ
ปล่อยหนูนะพี่วอ พี่อย่าอะไรกับหนูได้ไหม หนูท้องอยู่นะ ทำอะไรกันน่ะ เออ เปล่าพี่ฟ้า ไม่มีอะไร เออ งั้นเดี๋ยวฝนขอตัวก่อนนะ ฝน เมื่อกี้ทำอะไรกันเหรอตัวเอง
เปล่าเปล่าไม่มีอะไรนี่
หรอ
อืม
พี่ฟ้า เดี๋ยวฝนกลับก่อนนะ ฝนไม่อยากรบกวนพี่ฟ้าน่ะ ฮะ กลับ แกจะกลับไปไหนฝน แกเพิ่งมาอยู่เองนะ แล้วอีกอย่าง แกก็ไม่มีที่อยู่ด้วย ถ้าแกกลับตอนนี้ แกจะไปอยู่ที่ไหนล่ะ ค่อยๆคิดนะฝน แกบอกพี่เอง ว่าแกไม่มีที่ไปไม่ใช่หรอ แกอยู่บ้านพี่ได้ตลอดเลยนะ ไม่ต้องเกรงใจ ก็ได้ค่ะ เออ พี่ว่าจะไปซื้อของเพิ่มนิดหน่อย แกจะเอาอะไรไหม เดี๋ยวพี่ซื้อมาให้ ไม่อะพี่ฟ้า ขอบคุณนะ โอเค งั้นเดี๋ยวพี่ไปก่อนนะ พี่วอ
เออคือ
ลืมโทรศัพท์จนได้ ตัวเอง
ว่าไงตัวเอง
พาเขาไปตลาดหน่อยสิ
ได้สิตัวเอง อะ
ฉันรู้สึกแปลกๆจริงๆนะแก พอน้องสาวฉันมาอยู่ด้วย แฟนฉันก็ทำท่าทางเหมือนชอบน้องสาวฉัน แต่น้องฉันก็ไม่มีท่าทีจะเล่นด้วยนะ แกว่าฉันควรทำยังไงดีอะ
อย่าคิดมากนะแก ฉันว่าคงไม่มีอะไรหรอก แต่ถ้าแกไม่มั่นใจ แกก็ลองสังเกตการณ์ไปเรื่อยๆดูก่อนแล้วกัน
อืม โอเค งั้นแค่นี้นะ
ฝนเดี๋ยว
ปล่อยนะ
โอ๊ย ฝน
อย่ามายุ่งกับฝนอีกเราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะพี่วอ เราสองคนไม่มีเยื่อใยอะไรให้กันแล้ว
จะไม่มีได้ยังไง ลูกในท้องฝนคือลูกของพี่ใช่ไหม
ไม่ใช่
จะไม่ใช่ได้ยังไงพี่ลองนับวันดูแล้ว ฝนบอกว่าฝนท้องแปดเดือน แต่เราเพิ่งเลิกกันได้ไม่นานแสดงว่าฝนท้องกับพี่ ลูกในท้องของฝนก็ต้องเป็นลูกของพี่สิ
ถึงใช่ แต่มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วพี่วอ ตอนนี้พี่วอเป็นแฟนกับพี่ฟ้าไปแล้วนะ พี่ปล่อยฝนไปเถอะ ฝนรับได้ ฝนขอแค่ ให้พี่กับพี่ฟ้ามีความสุข
ฝน
เดี๋ยวฝนจะออกไปจากที่นี่เอง เรื่องนี้จะไม่มีใครรู้ ลูกฝน ฝนเลี้ยงเองได้ แกไม่ต้องไปไหนหรอกฝน พี่จะเป็นคนไปจากที่นี่เอง พี่ฟ้า
ฟ้า
บ้านหลังนี้ พี่ยกให้ฝน แล้วก็หลานของพี่นะ ไม่ต้องรู้สึกผิดนะ น้องของพี่จะได้มีครอบครัวที่อบอุ่นกับเขาสักที พี่วอ ถ้าพี่วอทำให้น้องสาวเขาเสียใจ และทำให้หลานเขามีปม พี่วอโดนแน่
เขาขอโทษนะ เขาสัญญา ว่าจะดูแลฝนกับลูก ให้ดีที่สุด
พี่ไปก่อนนะฝน ป้าไปก่อนนะเจ้าตัวเล็ก คลอดง่ายๆนะ
หนูน้อยอามีตื่นมาตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟัน หนูน้อยอามีตื่นมาขยันช่วยแม่ล้างจาน หนูน้อยอามีไม่ดื้อไม่สนพักเพียนเขียนอ่าน หนูน้อยอามีมีอารมณ์ขันน่ารักน่าชัง